การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีชวดครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีชวดกันนะครับ ว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดปีชวดจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีชวด หรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลานะครับ ที่คนเกิดปีชวดนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานครับ ไพ่เก้าคทาจะเป็นไพ่ใบหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานนะครับ บางคนถ้าไม่เจอในลักษณะของการเปลี่ยนแปลง เช่น มีการเปลี่ยนที่ทำงานย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่คุณนั้นอยู่ หรือว่าในการงานที่คุณนั้นทำนะครับ แล้วสิ่งเหล่านั้นส่งผลกระทบกับตัวคุณนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นเองนะครับและสำหรับบางคนแล้วไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดปีชวดนั้นจะมีเกณฑ์ต้องเผชิญก็ได้เช่นกันนะครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่าคนเกิดปีชวดจะต้องตั้งรับในเรื่องงานให้ดีครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมาเยือน จะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่โคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดนะครับแต่ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่นะครับ คนเกิดปีชวดกับไพ่ราชาแห่งเหรียญ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดนะครับ ไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้น แม้ว่ามีเกณฑ์จะพบกับอุปสรรคปัญหาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตานะครับ แต่ก็จะมีลักษณะของการได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเป็นลักษณะของการที่คนเกิดปีชวดเองนั้นสามารถที่จะหาทางเอาตัวรอดหรือว่าหาทางที่จะเอาชนะหรือผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเจออุปสรรคปัญหาใดๆตั้งสติให้ดีก่อนครับแล้วค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปแล้วคุณจะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดก็ว่าได้ครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในดวงชะตาการเงินบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากช่องทางที่ตัวเองนั้นไม่คาดคิดหรือว่าไม่คาดฝันมาก่อนนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้คนเกิดปีชวดการเงินจะคล่องตัวครับไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าคนที่ทำอาชีพใดๆก็ตามนะครับการเงินจะหมุนเวียนได้ดีนะครับการเงินมีเกณฑ์สะพัดนั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดครับไพ่เดอะซันก็จะเป็นไพ่ที่พูดถึงความสุขในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองก็ว่าได้นะครับเพราะเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการเงินแล้วไพ่ใบนี้จะพูดถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และความสุขที่ได้รับจากสิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการเงินย่อมหมายความว่าคนเกิดปีชวดจะมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองครับและเมื่อถามถึงเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้คนเกิดปีชวดมีเกณฑ์ที่จะมีความโชคดีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาครับคนเกิดปีชวดบางท่านมีเกณฑ์ที่จะมี ความโชคดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองบางคนก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับใหญ่น้อยเป็นไปตามกุศลผลบุญที่คุณได้ทำนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สำหรับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคจึงเรียกได้ว่าเสี่ยงได้ครับมีเกณฑ์ครับ ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีชวดผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนั้น จะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ต้องบอกว่าไพ่สองถ้วยนั้นจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับคนเกิดปีชวดความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการคืนดีนะครับโดยเฉพาะหากใครที่เคยมีปัญหานะครับกับคนรักหรือว่าเคยมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการคืนดีการปรับความเข้าใจกันการอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์กลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไปในทางที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับพัฒนาไปในทางที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ถ้าจะมีเรื่องใดๆก็ตามที่ต้องระวังก็ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะการทะเลาะเบาะแว้งที่มีชนวนเหตุมาจากความคิดความไม่เข้าใจกันที่เริ่มต้นมาจากฝ่ายหญิงเป็นเหตุนั่นเองเพราะฉะนั้นให้คนเกิดปีชวดให้ระวังให้จงหนักครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดถ้าเป็นคนโสดล่ะก็ต้องบอกว่าคนโสดนั้นมีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีชวดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแต่ในครั้งนี้ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่มาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีชวดที่คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้เตรียมใจให้พร้อมนะครับสำหรับสถานการณ์ต่างๆที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณก็แล้วกันครับ ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีชวดผ่านพ้นไปนะครับสำหรับคำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจนะครับที่คนเกิดปีชวดนั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและสำหรับคนเกิดปีชวดนะครับคนใดก็ตามที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า ได้เลยครับ แล้วก็สอบถามค่าครูกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีชวดทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ